ถ้าเราต้องเข้าไปอยู่ใน Squid Game เนี่ย เราจะเอาตัวรอดได้ยังไง วันนี้ ADADDICT มีไอเดียสุดเจ๋งจาก Domino's Pizza มาเล่าให้ฟังกันครับ นี่คือไอเดียสุดเจ๋งจาก Domino's Pizza ที่เขาได้จำลองสถานการณ์จากซีรีส์ชื่อดังอย่าง Squid Game และก็ได้มีการเอาระบบ Delivery ของเขาเนี่ยมาใช้ในการเอาตัวรอดในเกมที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิตนี้ได้อย่างเช่น ในเกม A E I O U นะครับได้มีผู้เล่นคนหนึ่งเนี่ยขยับตอนที่น้องตุ๊กตาโกโกวาหันมาพอดี ผู้เล่นคนนี้นะครับก็เลยแก้ปัญหาด้วยการสั่ง Domino's Pizza มาในเวลานั้นทำให้น้องตุ๊กตาโกโกวาเนี่ยหันความสนใจไปหาคนส่งพิซซ่าจนทำให้ผู้เล่นคนนั้นเนี่ยรอดไปได้ เอาแบบนี้ก็ได้เหรอ แล้วในเกมแกะน้ำตาลนะครับ มีผู้เล่นคนหนึ่งนะครับได้ทำการแกะน้ำตาลของตัวเองพลาด หลังจากนั้นนะครับพี่แกเลยทำการสั่ง Domino's Pizza มาเพื่อเซ็นให้กับเจ้าหน้าที่ที่เดินเข้ามาเพื่อกำจัดผู้เล่น แล้วเจ้าหน้าที่คนนี้ก็ทำการมอบน้ำตาลกล่องใหม่ให้แลกกับ Domino's Pizza และในกล่องน้ำตาลอันนั้นนะครับก็เป็นกล่องน้ำตาลที่แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยทำให้ผู้เล่นคนนี้ผ่านเข้ารอบไปเลย เรียกได้ว่าเป็นผลงานที่เล่นกับกระแสของ Squid Game ภาค สอง ได้สร้างสรรค์สุดๆ เล่นเอาคนดูอย่างเราๆนะครับ คิดตามกันเลยว่าแบบแบบนี้ก็ได้เหรอ